กรรชัยรีบคอมเมนต์ หนุ่มกรรชัยโผล่คอมเมนต์หลังชาวเน็ตโยงปมเวียร์เบลล่า ยังคงถูกจับตามองและยังเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีเลิกราของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณีที่เมื่อวานนี้ เจ็ด ธันวาคม หกสี่ แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์พุ่งติดเทรนด์เพราะมีชาวเน็ตออกมาขุดประเด็นโยงข่าวเมาส์ต่างๆ ทั้งแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระเอกหนุ่มทั้งในเรื่องของมือที่สาม รวมถึงบางกลุ่มก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มเวียร์ ทั้งยังบอกอีกว่าเสียดายความรักเก้าปีของทั้งคู่เป็นอย่างมาก ซึ่งจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ทวีตข้อความที่โยงไปถึงพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย โดยมีข้อความว่าเด็กสมัยนี้บอกเวียร์เบลล่าคบกันนานมาก ตั้งแต่จำความได้ แล้วล่ะทันตั้งแต่สมัยเวียร์แพนเค้ก แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งก็มีชาวเน็ตอีกรายมาโพสต์ต่อข้อความว่าฉันทันกรรชัยและรถมินิ ซึ่งด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้เข้ามาตอบเพียงสั้นๆว่าอุ๊ย อีกทั้งยังมีทวีตอีกว่าที่บอกว่าเวียร์เจ้าชู้เกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกรรชัยอดีต ห้าห้า แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ไม่รอช้าอีกเช่นเคย รีบเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าคนนั้นน่ะ นัมเบอร์วัน ทำเอางานนี้เหล่าแฟนคลับต่างพากันหัวเราะกันเป็นแถวเลยทีเดียว